สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะต้องขอแสดงความยินดีกับศิลปินแห่งชาติปี 2565 ครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนั้นนะครับได้เปิดเผยรายชื่อบุคคลที่ถูกยกย่องเชิดชูเกียรติทั้งหมด 12 ท่านในปีดังกล่าวครับเป็นใครบ้างไปติดตามกับคมRecapกันเลยฮะเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่องนะฮะที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนั้นนะฮะที่จะได้คัดเลือกบุคคลนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติครับซึ่งในปี 2565 นั้นนะฮะก็ได้ประกาศรายชื่อ 12 บุคคลสำคัญระดับชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือพี่เบิร์ดธงไชยแมคอินไตย์นะฮะที่ถูกยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติในปีดังกล่าวด้วยครับโดยการประกาศรายชื่อศิลปินแห่งชาติทั้ง 12 ท่านนะครับเพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะณ หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองครับโดยศิลปินแห่งชาตินะครับในปีพุทธศักราช 2565 นั้นนะครับมีทั้งหมด 12 ท่านด้วยกันฮะซึ่งแบ่งทั้งหมดเป็น 3 สาขาด้วยกันครับประกอบด้วยสาขาทัศนศิลป์จำนวน 4 ท่านครับสาขาวรรณศิลป์ 2 ท่านครับและก็สาขาศิลปะการแสดงจำนวน 6 ท่านครับทั้งหมด 12 ท่านครับซึ่งพี่เบิร์ดธงไชยนั้นนะฮะถูกยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติครับในสาขาศิลปะการแสดง สาขาดนตรีไทยสากลและก็ขับร้องครับซึ่งหลังจากพี่เบิร์ดได้ทราบนะฮะว่าตัวเองนั้นได้รับเชิดชูเกียรติก็ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ครับขอบคุณแฟนๆนะฮะที่คอยผลักดันและก็สนับสนุนผลงานของเบิร์ดตลอดมานั่นเองครับซึ่งพี่เบิร์ดนะฮะบอกว่าความรู้สึกตอนนี้รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจในความเป็นไทยในความบักบั่นทำงานเบิร์ดว่าความเป็นไทยมันสวยงามร้องรำทำได้หมดครับแม้กระทั่งโรงลิเกที่เราเคยดูแถวบ้านบางแค นั่นก็คือครูของเบิร์ดนะครับเบิร์ดได้ยินตลอดเวลาทำให้เบิร์ดได้มีวันนี้เหมือนกันขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมและคนไทยทุกคนครับที่รักและก็เมตตาเบิร์ดขอบคุณมากครับทางคมRecapของเรานะครับต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติทุกท่านครับเรื่องไม่ขมพี่ฝีไม่พูดฮะ